สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube แต่หมอลำใจเกินร้อยนะครับ ตอนนี้กะ ห้องชุดเป็นเอือเตือนแล้วนะครับผมต้อยเก็บแล้วเก็บของแล้วนะครับผม เฮากะเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเคลียร์พื้นที่ตรงที่ จะทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้สุดใหม่หัวหน้าเพิ่นถ่ายลงเฟซแล้วล่ะ ไม่ใช่ถ่ายคือ ไลฟ์สดเห็นแล้วนะครับผมชุดใหม่นะครับผมเป็นบางส่วนนะครับ อันนี้คือห้องโต๊ะโต๊ะทำงานของต้อยก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ต้อยกลับมา จากไปหาหมอ ต้อยสิไปหาหมอนะครับผม หมอนัดนะครับ นี่อันนี้คือเฮาแพ็คเรียบเรียบร้อยนะครับผมอันนี้คือส่วน แพ็คแล้วเรียบร้อยนะครับมันก็สิเหลืออีกส่วนหนึ่งนะครับที่บ่ทันได้พับนะครับผม มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้พับนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งเป็นหยังค่อยบ่ทันได้เอาเข้าห้องตีอ่า เพิ่นสิมา อ่า เพิ่นสิมาอ่าติดกระจกกับอัน เฮ็ดฝ้านะครับติดกระจกกับเฮ็ดฝ้านะครับ ในห้องนี้นะครับผม นี่นะครับอันนี้คือแพ็คเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับผม แพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม นัดก็ไปซื้อของซื้อกาวมาให้แล้วครับ นัดไปซื้อของซื้อกาวมาให้ต้อยแล้วนะครับ ก็สิเริ่มเฮ็ดงานนี่แหละครับผม ตอนบ่ายต้อยก็จะเริ่มเริ่มขึ้นตัวอย่างชุดให้น้องนะครับผม มันจะได้มาแต่งนะครับผม ขึ้นตัวอย่างให้น้องนะครับ อันนี้คือรถ รถบรรทุกนะครับ รถบรรทุกแต่ละคันนะครับผม ก็สิอยู่จั่งซี้นะครับผม เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับ แต่หากมื้อนี้ มื้อเช้าฝนตกใส่ครับพี่น้อง เลยบ่ บ่แห้งอีกจักเที่ย เลยบ่แห้งอีกจักเที่ยนะครับผม ยายสวยกินข้าว ยายสวยกินข้าวพี่น้อง <laughs> กินหยังนั่น <laughs> อืม เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เหลือแต่อันมันฝนตกใส่อีก เก็บบ่ทันได้ <laughs> นี่ล่ะครับพี่น้อง นี่นะครับ ที่บ่ทันได้แห้งนะครับพี่น้อง อันนี้ยังไม่แห้งนะครับ ทันได้แห้ง นี่คือส่วนนี้แห้งแล้วต่อก็สิเก็บนะครับผม แต่วันนี้จะขึ้นตัวอย่างให้น้องๆก่อนนะครับ วันนี้สิขึ้นตัวอย่างให้น้องๆก่อนนะครับผม ตัวอย่างชุดแล้วต่อก็สิออกแบบหัวนะครับผม ต่อก็จะได้ออกแบบหัวนะครับ นี่แหละครับ รถทุกคันก็สิจอดอยู่ในโดมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่อง YouTube ต้นหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผม